ครับผมก็มาต่อบุรุษที่ถูกทอดทิ้งในตอนที่ แปดสิบแปด นะครับ เย่โม่กำลังวางแผนอะไรอยู่หรอครับ คุณขับฮอได้ไหมอ่ะ ขับฮอฮะ คุณวางแผนที่จะ พวกมันอยู่บนฟ้าฉันทำอะไรไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ดีกว่าที่เรารอเฉยๆ คือเราโจมตีมันและเอาฮอขึ้นไปบนฐานเชียนหลง เย่โม่เธอจะเอามันจริงๆเหรอ มันบ้าไปแล้วนะ พี่ซุนหมิงคุณป้องกันไป ฉันจะเข้าไปด้านหน้าเองนะครับ โอเค ตกลงตามแผน หาคิดสังเกต โชคดีที่พวกมันไม่มีมาก ไปเร็วพี่ซุนหมิง พี่ซุนหมิง cover ทีนะ ป้องกันผมด้วย การเคลื่อนไหวของเย่โม่รวดเร็วมาก ไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่ธรรมดาแน่ๆ มันเกินไปแล้วจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามีอะไรกำลังพวกมา ไปแล้วยิงยิงมันยิงมัน ปัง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 ข้างบนพวกเราข้างบนยิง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 เยโม่ของเราก็หลบไปนะครับ เฮ้ยไปฝึกมาใหม่ไอ้สองตูมเต็มหน้าเลยนะครับหนึ่งสองสามจัดการไปเรียบร้อยคนต่อไปคนสุดท้ายเฮ้ย พลังฉีของฉันหายไปแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันหลบได้เฮ้ย ไปลงนรกซะที่รักฉันจะลงโทษเธอ สวยละมันหลบได้เฮ้ย ปังอุ้ยโชคดีนะครับพี่ซุนหมิงช่วยเราไว้ สวยมากพี่สวยงามมากอยู่แล้วไอ้น้อง ฉันยอมเยียวครับบ๊ายบายยกธงขาวแล้วบ๊ายบายนะครับ พวกแกพาเราไปไหน จริงซานจริงจานฉันยอมเยียวจ้าฉันยอมเยียวติดติดติด เยโม่ตรงๆคาดเข็มขัดเราจะไปกันเรานะอย่าบอกพวกมันนะว่าพวกฉันบอกที่อยู่ไม่งั้นครอบครัวฉันจะเกิดอันตรายได้นะ เย่โม่เธอปล่อยคนพวกสวมหน้ากากไว้แบบนั้นจะดีเงินเหรอ เย่โม่เธอสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ฆ่าใครอย่างรุนแรงเหมือนพวกเตือนชิปอืมพวกเขาเป็นแค่ลูกน้องปล่อยไปเถอะนะปล่อยลูกหมาลูกแมวไปเถอะเถอะปล่อยปล่อยปล่อย ตามระบบนำทางของฮอมันแล้วน่าจะอยู่ตรงนั้นนะตรงๆเธอเคยมาไหม เหมือนฉันเคยเห็นในวิดีโอนะไตซานจะอยู่ที่นี่ด้วยไหมนะ แล้วมีพวกศิลปะการต่อสู้อยู่ในทีมนี้ไหม ไม่ในนั้นมีพวกศิลปะการต่อสู้อยู่ไม่มาก พวกมันส่งสัญญาณให้เราลงไปที่นั่นนะครับเราจะลงจอดแล้วนะ โอ้โอ้ประธานซูยินดีต้อนรับครับคุณมาทำอะไรกลางดึกล่ะครับอาหลงส่งฉันมาที่นี่เพื่อรับคนชื่อไตซานน่ะแล้วทำไมอาหลงไม่โทรมาบอกก่อนล่ะครับเขาคือหัวหน้าคุณจะให้เขาโทรมาหาเองงั้นเหรอเออเออฉันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกเออหลังจากที่ประธานวูกลับมาอยากจะให้พูดดีๆเกี่ยวกับฉันหน่อยนะนั่นนั่นนั่นนะ ชิบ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 คุณหลอกฉันเหรอเนี่ยแป๊กดิดนิ้วนะครับเฮ้ยพวกจัดการ เฮ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะคุณคิดจะทรยศผู้นำงั้นเหรอยังมีหน้ามาพูดอีกนะถ้าคุณได้ตัวนักโทษไปมีหวังฉันโดนตัดหัวแน่ๆฉันสัญญากับครูหยุนปิงไว้ว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงใดๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะต้องใช้แล้วแหละแล้วฉันต้องใช้พลังฉีได้แค่สิบวิเท่านั้นนะ พี่หวูการกระทำของผมมีส่วนช่วยตุนเจียงหรือไม่ อ่ะแน่นอนครับเยโมฮึ ถือว่าไม่ละเมิดแล้วกันนะสัญญากับคุณครูไว้ละมั่งเฮ้ยตะปูจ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 ูอ่ะอ่ะอ่ะอะไรยะเกิดอะไรขึ้น